บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 24 เดือนธันวาคมในหัวข้อเรื่อง ความสว่างของพระคริสต์ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม มัทธิวบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่2และข้อที่9ถึงข้อ12นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่2ข้อที่1ถึง2และข้อที่9ถึง12ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรด ภายหลังมีพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มถามว่า กุมารผู้ที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของท่านปรากฏขึ้น เราจึงมาหวังจะนมัสการท่าน โหราจารย์เหล่านั้นจึงไปตามรับสั่ง และดาวซึ่งเขาได้เห็นเมื่อปรากฏขึ้นนั้นก็ได้นำหน้าเขาไป จนมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ที่กุมารอยู่นั้น เมื่อพวกโหราจารย์ได้เห็นดาวนั้นแล้ว ก็มีความยินดียิ่งนัก ครั้นเข้าไปในเรือน ก็พบกุมารกับนางมารีมารดาจึงกราบถวายนมัสการกุมารนั้น แล้วเปิดหีบหยิบทรัพย์ของเขา ออกมาถวายแก่กุมารเป็นเครื่องบรรณาการคือทองคำกำยานและมดยอบ แล้วพวกโหราจารย์ได้ยินคำเตือนในความฝันมิให้กลับไปเฝ้าเฮโรดเขาจึงกลับไปยังเมืองของตนทางอื่น คุณผู้ฟังครับ เราเห็นความเชื่อมโยงที่น่าสนใจระหว่างลำดับพงในพระธรรมมัทธิวบทที่1และบุคคลสำคัญบางคนในพระธรรมมัทธิวบทที่2นะครับ ในลำดับพงมีการระบุถึงบรรพบุรุษของพระเยซูที่เป็นคนต่างชาติไว้หลายคน อย่างเช่น นางราหับและนางรูธนะครับราหับได้ยินเรื่องการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อชนชาติอิสราเอล และได้ตัดสินใจขอเข้าร่วมกับประชากรของพระเจ้าดีกว่าที่จะถูกทำลายไปพร้อมกับเมืองเยริโคของเธอซึ่งเป็นเมืองนอกรีตนะครับ ส่วนนางรูธก็ออกจากดินแดนโมอับของเธอเพื่อติดตามพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวของนาโอมีแม่สามีของเธอ และได้กลายมาเป็นย่าทวดของกษัตริย์ดาวิดนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่2โหราจารย์จากทิศตะวันออกมาเพื่อค้นหากุมารผู้ที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิว พวกเขาเองก็เป็นคนต่างชาติที่ติดตามหาพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวเช่นกันนะครับ อัครสาวกยอห์นได้บันทึกว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ลบล้างพระอาชญาที่ตกกับเราทั้งหลายเพราะบาปของเราและไม่ใช่แต่บาปของเราพวกเดียว แต่ของมนุษย์ทั้งปวงในโลกนี้ด้วย ฉันกับสามีมีความชื่นชมยินดีทุกครั้งที่ได้ไปนมัสการที่คริสตจักรของเราในคืนก่อนวันคริสต์มาส ในช่วงปีแรกๆของชีวิตแต่งงานเรามีธรรมเนียมพิเศษอย่างหนึ่ง โดยหลังจากจบการนมัสการเราจะสวมเสื้อผ้าที่อบอุ่นเพื่อเดินป่าขึ้นไปบนเนินเขาใกล้ๆที่ซึ่งเราร้อยดวงไฟส่องสว่าง350ดวงเป็นรูปดาวไว้บนเสาสูง บ่อยครั้งท่ามกลางหิมะเราจะพูดกันเบาๆ ที่นั่นเพื่อรำลึกถึงการทรงบังเกิดอันอัศจรรย์ของพระเยซูขณะที่มองลงไปยังตัวเมือง ในเวลาเดียวกันจากหุบเขาเบื้องล่างผู้คนจำนวนมากในเมืองก็เงยหน้าขึ้นมองดวงดาวสว่างไสว ที่ร้อยเรียงไว้ ดวงดาวนั้นเป็นเครื่องเตือนใจถึงการมาบังเกิดของพระผู้ช่วยรอด พระคัมภีร์กล่าวถึงโหราจารย์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อเสาะหากุมารผู้ที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชาวยิว พวกเขาเฝ้าดูท้องฟ้าและได้เห็นดวงดาวปรากฏขึ้น การเดินทางนำพวกเขาออกจากกรุงเยรูซาเล็มไปยังบ้านเบธเลเฮม ดาวนั้นได้นำหน้าเขาไปจนมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ที่กุมารอยู่นั้น ที่นั่นพวกเขากราบถวายนมัสการกุมารนั้น พระคริสต์ทรงเป็นแหล่งแห่งความสว่างในชีวิตของเราทั้งในเชิงคำอุปมาเปรียบเทียบ ในฐานะผู้นำทางของเราและตามความเป็นจริงในฐานะที่ทรงเป็นพระผู้สร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวในท้องฟ้า เช่นเดียวกับที่โหราจารย์มีความยินดียิ่งนักเมื่อพวกเขาเห็นดวงดาวของพระองค์ ความยินดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราก็คือการได้รู้จักพระองค์ในฐานะพระผู้ช่วยรอดที่ลงมาจากสวรรค์เพื่อสถิตท่ามกลางเรา เราทั้งหลายได้เห็นพระสิริของพระองค์ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า พระเยซูทรงนำความสว่างมาสู่ชีวิตของคุณอย่างไร และ วันนี้คุณจะแบ่งปันความสว่างนั้นกับใครได้บ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยรอด ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นความสว่างในชีวิตของข้าพระองค์ อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org สอบถามผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ในคืนวันหนึ่งยามเงียบสงัด มีทูตสวรรค์ลงมา ร้องเพลงสรรเสริญดีดพิณ ทองคำและนำข่าวดีกล่าวว่า ความสุขจงมีแก่ชาวโลกนี้เพราะมีกษัตริย์บังเกิด มนุษย์ทั้งหลายจงเงี่ยหูฟัง บทเพลงความสุขประสาน เหล่าทูตสวรรค์พากัน ลงมา ร้องเพลงแสดงยินดี เพื่อให้ชาวโลกซึ่งเหน็ด เหนื่อยใจ ได้รับความสุขเปร มปรี แต่ว่า มนุษย์ยังคง ดื้อดึงไม่มีความสามัคคี คนบาปทั้งหลายจงไตรตรองดู รับพรจากพระเยซู ผู้ใด เป็นทุกข์หนักอก หนักใจ ต้องแบกภาระ เหลือหลาย ผู้ใด รับความทุกข์ทรมาน จนเหนื่อยดูเหมือนไม่ไหว บัดนี้จงเงยหน้าดู พระเจ้า รับเอา ความรอดโดยดี พระองค์จะโปรดประทานความสุข พ้นทุกข์แก่ท่านทันที วันคืนกำลังจะผ่านพ้นไป ตามคำผู้ทำนายไว้ ยุคนั้นจะมาเวลากำหนด คือยุค ไม่มีความตาย ความสุขจะแผ่ ออกไป ทั่วโลกเปรียบดังแสงรัศมี ชาวโลกร้องเพลงอย่างทูตสวรรค์ คือเพลงสุขสวัสดี